มาต่อที่ข่าวดีเรื่องราวดีๆกันบ้างกับครอบครัวนี้ค่ะพระเอกหนุ่มอีบยองฮอนนะคะและภรรยาอีมินจองล่าสุดได้ย้ายบ้านเรียบร้อยแล้วแต่จะเป็นย่านไหนต้องไปชมกันค่ะ
피해자이면서도 부적절한 행동으 로
อีบยองฮอนและภรรยาสาวอีมินจองค่ะได้ตัดสินใจย้ายบ้านไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ในเขตซัมซองดงในกรุงโซลนะคะโดยบ้านหลังใหม่ที่คู่สามีภรรยาซูเปอร์สตาร์แห่งวงการบันเทิงเกาหลีได้ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่นั้นเป็นบ้านหลังเก่าที่แจดองกันและภรรยาโกโซยองอาศัยอยู่ก่อนที่จะขายให้กับอีบยองฮอนนั่นเองค่ะ อีบยองฮอนต้องการที่จะย้ายบ้านมานานแล้วค่ะเนื่องจากภรรยาของเขาอยากที่จะหาบ้านหลังใหม่ที่อยู่ใกล้กับครอบครัวของเธอมากที่สุดเพราะจะได้ไปมาหาสู่กันอย่างไม่ยากลำบากนะคะเพราะว่าอีมินจองเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างติดครอบครัวด้วยค่ะ
이병헌 이 구설 수 의 의 혹으 로 연인 이 민정에 대 한 대 중의 관 심은 뜨거웠 고 그 녀의 임 신과 출산 소 식은 미국으로
ส่วนบ้านหลังใหม่ที่อีบยองฮอนและอีมินจองย้ายเข้าไปอยู่ใหม่นั้นนะคะอยู่ในย่านที่มีซูเปอร์สตาร์เกาหลีอาศัยอยู่เยอะมากและเป็นโซนที่ทั้งสะดวกสบายและปลอดภัยมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงโซลเลยละค่ะ
지난 삼월 삼십일 일 이민정의 근황 취재에 나선 취재진. 뜻밖에 이병헌, 이민정 부부가
ผ่านพ้นเรื่องคดีต่างๆเลวร้ายมาได้ตอนนี้ก็สร้างชีวิตอย่างมีความสุขกันแล้วนะคะสำหรับคู่นี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งดีกว่านะคะช่วงหน้า Inside Round Up ค่ะรวบรวมข่าวทั้งวันรอคุณอยู่แล้วค่ะ